ซึ่งเจ้าทั้งหลายคิดเห็นว่าเราเหมือนบิดาที่พลัดพรากจากบุตรจึงรีบมาหานั้น เป็นความคิดอันถูกต้องแท้ ขอให้เชื่ออยู่ในใจเสมอไปในเบื้องหน้า ดังเช่นที่คิดเห็นในครั้งนี้ว่า เราคงจะเป็นเหมือนบิดาของเจ้าเสมอตลอดไป ย่อมยินดีด้วยในเวลามีความสุข และจะช่วยปลดเปลื้องอันตรายในเวลามีภัยได้ทุกข์
พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ จากการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดตราด ครั้งที่ สิบสอง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย และเป็นครั้งที่สำคัญที่สุดที่เสด็จประพาสเมืองตราด คำถามที่บาดลึกใจชาวตราดว่า ตราดมีความสำคัญเช่นไร พระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้า จึงทรงรักและเป็นห่วงเมืองตราดยิ่งนัก ถึงขนาดทรงยอมยกเมืองพระตะบอง เสียมราช และศรีโสพลให้กับฝรั่งเศส เพื่อแลกเมืองตราด จังหวัดเล็กๆ อยู่ปลายแหลมสุดภาคตะวันออกกลับคืนมา เมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ตราด เมืองสุดท้ายทางทิศตะวันออกของไทย เป็นพื้นที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ โอบล้อมด้วยแม่น้ำหลักสองสาย คือแม่น้ำตราด และแม่น้ำเวน ไหลลงสู่ท้องทะเลตราด ท้องทะเลตราด ประกอบด้วยหมู่เกาะน้อยใหญ่ ห้าสิบสอง เกาะ ที่มีความงดงามทางธรรมชาติอย่างหลากหลายแม้ผืนแผ่นดินจะน้อยนิด แต่ทรัพยากรทางธรรมชาติในพื้นที่ รวมกันเป็นจังหวัดตราดนั้น ล้ำค่ามหาศาล จากอดีต สืบทอดมาถึงปัจจุบัน น่านน้ำทะเลตราด เป็นเส้นทางพาณิชย์นาวี ประตูสู่อินโดจีนและมีความสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงที่ไทยถูกคุกคามอย่างหนักจากชาติมหาอำนาจตะวันตก ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระชันษาครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก จนกระทั่งสิ้นรัชกาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสต้นตามหัวเมืองต่างๆ ยี่สิบสี่ ครั้ง เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเยือนเมืองตราดถึง สิบสอง ครั้ง จากการเสด็จประพาสจังหวัดตราด ทำให้ทราบว่า พระองค์ท่านทรงผูกพันกับจังหวัดตราด ณ สถานที่ดังนี้ เกาะช้าง เสด็จประพาสครั้งแรก เมื่อ สองพันสี่ร้อยสิบหก เสด็จประพาสพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ประพาสน้ำตกธารมยม ทรงปีนเขาเพื่อทอดพระเนตรน้ำพุ หลังจากนั้นอีกสี่ปี เสด็จประพาสครั้งที่สอง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทำกองศิลาไว้เพื่อเป็นที่ระลึก ต่อมาโปรดให้จารึกพระปรมาภิไธยย่อ จปร เสด็จถึงยอดเขา ทรงโปรดให้ผูกผ้าทำธง พระราชทานชื่อยอดเขาน้ำตกธารมยมว่า เขาทัชกูฏ ทรงมีพระราชหัตถเลขาปารภว่า เกาะนี้เสือชุมนัก ทรงลุยน้ำข้ามลำธาร พระราชทานนามว่า แก่งทรงลุย นอกจากเสด็จประพาสน้ำตกธารมยมแล้ว ยังเสด็จเข้าไปตามอ่าวสลักเพชร มีนายติ้น หลวงสลักเพชรพัฒนกิจ เป็นผู้กล่าวถวายรายงาน เกาะกระดาษ สำหรับการเสด็จเกาะกระดาษ เป็นเกาะเดียวในท้องทะเลตราด ที่มีหาดทรายรอบเกาะขาวสะอาด อีกทั้งอยู่ในจุดใกล้พรมแดนระหว่างไทยกัมพูชา มีชาวยวนเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่หลายครัวเรือน ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า ทรงเห็นว่าเกาะนี้เป็นเกาะสำคัญทางยุทธศาสตร์ จึงได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อและออกโฉนดที่ดินทั้งเกาะ พระราชทานให้พระเจ้าลูกยาเธอ พระองค์เจ้าจิรประวัติวรเดช ต่อมาจึงเป็นมรดกตกทอดถึงหม่อมเจ้าหญิงสุมนมาน พระองค์เจ้าหญิงสุมนมานทรงปกครองดูแลผลประโยชน์บนเกาะกระดาษนี้มาโดยตลอด ยังปรากฏร่องรอยฐานพระตำหนัก และที่ตั้งพระตำหนักริมทะเลที่เรียกว่า อ่าวหน้าตำหนัก หม่อมเจ้าหญิงสุมนมานเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนประจำที่เกาะกูด นำลูกหลานชาวบ้านเกาะกูดมาเลี้ยงดู และให้การศึกษาลักษณะโรงเรียนประจำ มีลูกศิษย์ที่ยังมีชีวิตอยู่เช่น นางบุษบาแสงจันทร์ อายุ แปดสิบสอง ปี นายทนไกรทอง อายุ เจ็ดสิบแปด ปี และนายเจริญเจริญข้ามวง อายุ แปดสิบเอ็ด ปี ทั้งสามท่านนี้ได้ให้ข้อมูลถึงพระจริยวัตรที่งดงาม สุขุม เป็นนักการศึกษา เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมที่แสดงออกต่อเด็กๆ ในอุปการะ พระองค์เป็นผู้มีความรู้ความสามารถพิเศษด้านการใช้ภาษาฝรั่งเศส ได้ถ่ายทอดให้แก่ลูกศิษย์กลุ่มนี้ด้วย เกาะหมาก เป็นเกาะที่อยู่กลางทะเลตราด อยู่ในระดับทะเลลึก มีเกาะบริวารที่มีความอุดมสมบูรณ์ด้านอาหารทะเล สันนิษฐานว่าที่เกาะหมากมีแหล่งน้ำจืดที่สำคัญ เพราะอยู่ในชัยภูมิที่เหมาะสม หลวงประเสริฐวานิชจากเกาะช้าง เป็นผู้มาจับจองเป็นคนแรก และได้ปลูกมะพร้าวไว้มากมายทั่วทั้งเกาะ ต่อมาได้ขายที่ดินเกาะนี้ให้กับหลวงพรหมภักดี ต้นตระกูลตะเวทิกุล ปลัดเมืองปัจจันตคีรีเขต ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงทรงพระราชทานให้ ปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เสด็จเยี่ยมราษฎรที่บ้านสลักคอก ราษฎรที่นั่น ขอพระบรมราชานุญาตให้ประทับรอยพระบาทสร้างพระอุโบสถ พระราชทานชื่อวัดนี้ว่า วัดชคามคชทวีป ส่วนการเสด็จเยือนฝั่งแผ่นดินตราด เสด็จครั้งแรกเมื่อกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ หลังจากเสด็จเกาะช้างครั้งที่สี่แล้ว ได้เสด็จแผ่นดินตราด เสด็จตามเส้นทางคลองบางพระ ขึ้นทอดพระเนตรบ้านเรือนราษฎร ส่งซื้อผ้า และพระราชทานผ้าแก่ผู้ตามเสด็จ หลังจากนั้นอีกสามปี ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรที่แหลมงอบ พระราชทานพระบรมสาธิสลักษณ์ทรงเครื่องต้นให้กับพระยาตราด ปัจจุบันพระบรมสาธิสลักษณ์นี้ประดิษฐานที่พิพิธภัณฑ์วัดบุพาราม สามปีต่อมาเสด็จถวายผ้าพระกฐินที่วัดบุรินทรประดิษฐ์ ปัจจุบันเป็นสถานที่ตั้งวิทยาลัยสารพัดช่างตราด ส่วนพระประธานวัดนี้ปัจจุบันประดิษฐานที่ศาลาการประเรียนวัดแหลมงอบ ตราด จึงเป็นแผ่นดินที่ทรงผูกพันยิ่งนัก เพราะได้เคยเสด็จพร้อมด้วยพระบรมราชินีนาถ พระราชินีผู้เป็นสุดที่รัก อย่างต่อเนื่อง เสด็จเยือนด้วยความสบายพระทัย ได้พักผ่อนพระอิริยาบถจากการทรงงานหนักและเหน็ดเหนื่อย ในพระราชฤทัยจึงมีตราดแผ่นดินอันเป็นที่รักอยู่ตลอดเวลา จวบจนกระทั่ง หนึ่ง มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ พระองค์ได้เสด็จจังหวัดตราดเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด หลังจากเสด็จครั้งนี้แล้ว อีกสองปีเศษ สามสิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมืองตราดก็ตกเป็นของฝรั่งเศส ด้วยความโทมนัส ตรอมตรมในพระราชฤทัยยิ่งนัก ที่ต้องเสียแผ่นดินอันเป็นสุดที่รัก ทำให้พระองค์ว่างเว้นจากการเสด็จเยือนเมืองตราดนานถึงหกปี หก กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ฝรั่งเศสคืนเมืองตราดให้กับไทย ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรป ทรงมีพระราชโทรเลขกลับมาถึงชาวตราด
การที่เจ้าทั้งหลายพลัดพรากจากเรานั้น เรามีความเสียดายเป็นอันมาก แต่บัดนี้มีความยินดีนัก ที่เจ้าทั้งหลายได้กลับคืนมาในพระราชอาณาจักรของเรา ซึ่งเราจะเป็นธุระจัดการทำนุบำรุงให้เจ้าทั้งหลาย ได้รับความสุขสำราญ ต่อไปภายหน้าเราจะได้มาเมืองตราด เพื่อเยี่ยมราษฎรชาวเมืองตราด ซึ่งเป็นที่ชอบพอและได้เคยพบปะกันมาแต่ก่อนๆแล้วนั้นด้วย
สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เสด็จกลับจากยุโรป ได้เสด็จมาปลอบขวัญชาวเมืองตราด ก่อนกลับคืนสู่พระนคร ทรงขึ้นฝั่งที่บ้านท่าเรือจ้าง และเสด็จตามถนนเข้าตลาดขวาง ไปท้ายตลาดใหญ่ พระสงฆ์สวดชัยมงคลคาถา พระวิมลเมธาจารย์อ่านคำถวายพระพรชัยมงคล มีพระราชดำรัสตอบปลอบขวัญ แล้วพระราชทานพระแสงราชศัตราวุธประจำเมือง นับเป็นการเสด็จประพาสจังหวัดตราดครั้งที่สิบสอง ซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายในพระชนชีพ หลังจากนั้นอีกสามปี พระองค์ก็เสด็จสวรรคต จากการเสด็จประพาสจังหวัดตราดถึง สิบสอง ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นพระราชกรณียกิจ และพระราชดำรัส ทรงแสดงให้เห็นถึงความรัก ความห่วงใย และความผูกพันที่ทรงมีต่อเมืองตราดยังลึกซึ้งเหนือคำบรรยาย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จวบจนปัจจุบัน ลูกหลานตราด มิได้คลายความรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ประการใด ทุกลมหายใจของชาวตราด เชื่อมั่นว่า ยังมีพระราชบิดาคอยปกป้อง คุ้มครอง บุตร อันเป็นที่รักแห่งพระราชบิดาเสมอ ตลอดไป
เถิดพระเกียรติไว้ไกลเกินฟ้าล่าเถิดมหาราชธรรม ล้ำวิมานสรรเสริญศักดิ์ อัครทานสักการะวิญญาณสวรรคาลัย
โอ้พระมิ่งขวัญชั้นชนทางลาโอ้องค์พระเทวดา ฟ้าดินไทย ทรงคุ้มโคตรโปรดปรานไว้ ด้วยเดชบุญชัย ใหญ่หลวงล้นเกล้า
สดุดี ปิยมหาราช พระนามนาถ รักรักของเรา สาธุการวิญญาณฉันเงา เงือบเงือบเฮาเจ้าคนภักดี สดุดี ปิยมหาราช นิรชาติชาติไทยเสรี นิรชน คนจนหรือมี คนศักดิ์ศรีแห่งชีวิตไทย
สดุดีปิยมหาราช